สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรมาครบสองตัวล่างแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับมาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกสองมีตัวเด่นห้าตัวนำมาครบสิบหน่วยล่างนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับคือใช้ ผลรางวัลที่ออก แปดห้านะครับ สูตรคำนวณได้ สองห้าหกแปดศูนย์นะแล้วก็ออกแปดห้าดังนั้นก็จะเข้าที่เลขห้า กับเลขแปด นะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้สองห้าหกแปดศูนย์ตัวเดิมแล้วเลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์หก เข้าเลขหก เข้าเลขศูนย์ ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สี่เจ็ดแปดศูนย์สองนะครับแล้วเลขท้ายออกแปดเจ็ด เข้าเลขเจ็ด เข้าเลขแปด ก็มาครบทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะในสูตรเดียวนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้หกเก้าศูนย์สองสี่ แล้วเลขท้ายสองตัวล่างออกสองศูนย์ เข้าเลขศูนย์ เข้าเลขสองนะครับก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สองห้าหกแปดศูนย์นะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์หกนะครับศูนย์หกก็จะเข้าที่เลขหก เข้าที่เลขศูนย์ ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้ห้าแปดเก้าหนึ่งสาม สองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับเข้าเลขเก้า เข้าเลขหนึ่ง ก็ถูกนะ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้หกเก้าศูนย์สองสี่เลขท้ายสองตัวล่างออกสองหก เข้าเลขหก เข้าเลขสอง ก็ครบทั้งหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างในสูตรเดียวนะครับ มาถึง งวดถัดมาคำนวณได้สองห้าหกแปดศูนย์แล้วเลขท้ายสองตัวล่างออกห้าศูนย์เข้าที่เลขห้า เข้าที่เลขศูนย์ ก็ถูกนะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้สามหกเจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วเลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดออกหกสาม เข้าเลขสาม เข้าเลขหก นี่ก็ถูกนะครับ สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูก็เข้าดีหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดยังไม่มีงวดไหนนะครับ ไม่เข้านะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ว่าสูตรมาครบสองตัวล่างสูตรใหม่จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับสูตรจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งเก้าเก้า สิบแปด บวกหลักพันเลขสี่ บวกหน่วยล่างสองครั้ง สามบวกสามได้หก บวกร้อยหน้าครั้งที่สองคือเลขสอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขเจ็ด และบวกสิบท้ายครั้งที่สองคือเลขแปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองคือเลขเก้า เท่ากับ สิบแปดบวกสี่นะครับได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวกอีกหก ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสอง สามสิบ สามสิบบวกเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกแปด สี่สิบห้า สี่สิบห้า มาบวกอีกเก้า ห้าสิบสี่ ได้เลขสี่เป็นเลขเด่นเลขแรก สูตรบวกสาม บวกหนึ่ง บวกสอง แล้วก็บวกสอง ดังนั้นสี่บวกสามก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สี่เจ็ดแปดศูนย์สอง นะครับ ดังนั้นตัวเลขงวดใหม่ได้สี่ เจ็ด แปด ศูนย์สอง จะมาตัวไหนนะครับ ก็ต้องรอดูในวันที่หนึ่งกันยายนถึงจะรู้คำตอบ ถ้าเป็นจับ จับชุดสองตัวล่างนะครับ ถ้าจะจับเป็นชุดสองตัวล่าง ก็จะได้ สี่เจ็ดนะครับ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สอง เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง นะครับ แปดศูนย์ แปดสอง แล้วก็ศูนย์สอง ยังไม่รวมเลขเบิ้ลนะครับ ยังไม่รวมเลขเบิ้ล สี่สี่ เจ็ดเจ็ด แปดแปด ศูนย์ศูนย์ สองสอง ดังนั้น ท่านผู้ชมก็รอดูนะครับ ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ จะมีในนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งสูตรมาครบสองตัวล่างย้ำว่ามีหลายสูตรนะครับ สูตรนี้ผมเลือกมาเพียงแค่สูตรเดียวนะครับ ก็หวังว่ามันน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกงวดนี้นะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวไหนนะครับ สูตรคำนวณก็เช่นกัน มีมากมายมีเป็นร้อยๆสูตร ดังนั้นสูตรที่ผมเลือกมาก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ถ้าใครชอบก็นำไปใช้เป็นแนวทาง ถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ